สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมษาจังในเกม The Sims 4 กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมษาจังได้สมัครงานเป็นสไตลิสต์ไปแล้วนะคะ ก็เมษาจังจะเริ่มทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะ สิ่งที่เมษาจังจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ sketch pad ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพี่เอมี่จะต้องซื้อให้เมษาจังเพิ่มนะคะ แต่ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ว่าเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เปลี่ยนการแต่งกาย เปลี่ยนทรงผมให้เมษาจังหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะเธอเป็นระดับสไตลิสต์เลยนะ จะให้เธอแบบแต่งตัวอย่างนี้ คงจะไม่แบบน่าเชื่อถือนะ โอเค งั้นเราลองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาดูดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ก็ได้ปรับเปลี่ยนเมษาจังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เมษาจังปล่อยผมหน่อยละกันนะคะ และนี่ก็เป็นชุดลำลองนะคะ ซึ่งพี่เอมี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้เขาเหมือนกันค่ะ ชุดลำลองมี2ชุดนะคะ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งผมเนี่ยก็ให้เมษาจังเขา ทำอีกทรงหนึ่งนะคะ ก็ดัดให้เป็นหยิกๆนิดนึงนะคะ ชุดลำลองนี้ก็เผื่อว่าเมษาจังออกไปไหนอ่ะ บางทีก็ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสวยไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเป็นชุดทางการค่ะ ซึ่งสำหรับเวลาเมษาจังออกไปติดต่อลูกค้านะคะ หรือว่าไปหาลูกค้านะคะ โอเคก็ทำทรงผมหยิกๆนะคะ ให้ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยค่ะ ชุดทางการพี่เอมี่ก็มี2ชุดเหมือนกันนะคะ ชุดนี้อีกชุดหนึ่งก็ออกจะเซ็กซี่นิดนึง ต่อไปเป็นชุดเล่นกีฬาค่ะ แล้วก็ชุดนอนนะคะ ชุดปาร์ตี้ค่ะ ก็จะดูเซ็กซี่นิดหน่อยนะคะ ก็ให้เมษาจังก้าวผมนะคะ โชว์ช่วงไหล่ค่ะ ชุดว่ายน้ำพี่เอมี่ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ก็เป็นชุดเดิม อันนี้ชุดหน้าร้อนค่ะ สุดท้ายก็ชุดหน้าหนาวนะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ก็เป็นชุดเดิมเหมือนกันค่ะ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เมษาจังก็ปรับลุคใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้สมกับเป็นสไตลิสต์นะคะ ก็ถ้าน้องๆว่ายังไงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกพี่เอมี่ได้นะคะ หรืออยากให้เมษาจังกลับไปไว้ผมทรงเดิมก็บอกได้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ก็ได้ซื้อ sketch pad ให้เมษาจังเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ราคา 750 เหรียญแน่ คืองาน sketch pad เนี่ยค่ะ ก็ต้องทำทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ก่อนวันเริ่มงานจริงนะคะ อาจจะเป็นการทดลองงานก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเมษาจังนะคะ มีทักษะงานเขียนถึงระดับ 6 นะคะ เมษาจังก็มีสิทธิ์ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ได้ค่าจ้างเพิ่มด้วยค่ะ แต่ว่าทักษะงานเขียนตรงนี้พี่เอมี่บอกเลยว่ายากค่ะ โอเค ให้เขาลองทำเลย วาดภาพประกอบนะคะ เอาขนาดไหนดีล่ะ ลองขนาดกลางก่อนละกันนะคะ โอเค ก็ยืนทำนะคะ <laughs> คือเมษาจังยืนทำนะคะ คือมีเก้าอี้เธอไม่นั่งนะ อ่าฮะ ตอนนี้นะคะ เมษาจังได้วาดภาพเสร็จแล้วนะ พี่เอมี่ก็ให้เมษาจังมาขายรูปพวกนี้เลยนะคะ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะคะ ขายเอาเงินมาไว้ใช้ดีกว่านะคะ แต่รูปที่เป็นไข่ตุ๋นนะคะ กับที่เมษาจังถ่ายคู่กับหุ่นยนต์นะคะ พี่เอมี่ไม่ได้ขายนะคะ โอเค ขายไปเลย ขายไปให้หมด นะ โอเค ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ พี่เอมี่ว่าให้เมษาจังนอนหลับดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ งานจะเข้าตอน 11 โมงนะคะ ก็ให้นอนพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ พรุ่งนี้เริ่มงานวันแรกนะจ๊ะ เมษาจัง ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะคะ คือเมษาจังก็ไม่รู้จะตื่นมาทำไมแต่เช้านะคะ ก็ตื่นมาก็ดูความสวยของตัวเอง <laughs> โอเค ไปทำอะไรจ๊ะ ตอนนี้เมษาจังมาเขียนบล็อกแฟชั่นนะคะ เพื่อสร้างความโด่งดังให้กับตัวเองค่ะ โอเค ก็ดีมากเลยนะ เมษาจังรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ตอนนี้นะคะ ไหนๆเมษาจังก็อยากเขียนงานนะ พี่เอมี่ก็ให้เมษาจังเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแรงบันดาลใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเมษาจังได้ทักษะงานเขียนถึงระดับ 6 นะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาจะได้เลื่อนตำแหน่งงานด้วยค่ะ เมษาจังก็เขียนหนังสือเสร็จแล้วนะคะ ก็มากินอะไรเอ่ย กินโลพิซซ่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ 9:30 แล้วนะ จะ 10 โมงนะ เดี๋ยวก็ได้เวลาเริ่มงานของเมษาจังแล้วนะคะ โอเค นี่ไง คือเขาบอกว่างานของเมษาจังนะคะ จะเริ่มในอีก1ชั่วโมง คือเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะไปทำงานที่ทำงานหรือว่าทำงานที่บ้านนะคะ คือถ้าไปทำงานที่ทำงานเนี่ย เราจะไม่ได้ไปกับเมษาจังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกทำงานที่บ้านค่ะ ทีนี้พอเมษาจังเลือกทำงานที่บ้านนะคะ ภาระงานของเมษาจังนะ ก็คือนะคะ การอัปโหลดรูปภาพค่ะ แชะรูปดีๆมาใช่ไหม แบ่งปันกับคนทั้งโลก โดยการอัปโหลดรูปภาพที่คอมพิวเตอร์ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คือเราขายรูปภาพไปหมดแล้วว่ะ เอ้ย แต่ก็มีนะ ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะ หาก่อน อ๋อ ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะต้องทำยังไงนะคะ โอเค ให้เมษาจังไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำก่อนละกันนะคะ ตอนนี้นะพี่เอมี่ได้ให้เมษาจังแชร์รูปภาพนะคะ เพราะว่าเราต้องทำทั้งหมด 3 รูปนะคะ เมษาจังเพิ่งทำไปแค่รูปเดียวนะคะ โอเค เมษาจังแชร์รูปภาพอีกรูปหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกรูปหนึ่งนะคะ ซึ่ง คือมันต้องทิ้งระยะเวลานะคะ กว่าจะแชร์ได้ คือเวลาทำงานของเมษาจังเหลืออีกแค่ชั่วโมงเดียวเอง <laughs> ตายแล้ว เมษาจังจะทำทันไหมเนี่ยเธอ โอ้ยไปไหนแล้วล่ะไปเข้าห้องน้ำนะ ตาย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  เมษาจังไปป่วนเว็บบอร์ดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยเวลาก็จะหมดแล้วนะ 5:30แล้ว โอ้ลุ้นลุ้น เย้ได้แชร์อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ โอเค รีบแชร์เลย เมษาจังเดี๋ยวหมดเวลา <laughs> เร็วๆ ไม่ทันแน่เลยอ่ะ โอ้ย6 โมงแล้ว เอ้ยยังไงดียังไงดี จะได้เงินไหมเนี่ย คือตอนนี้เมษาจังเขากำลังทำอยู่นะ โอเคได้เงินนะ ถือว่าประสบความสำเร็จเย้ดีใจนะคะ ก็คือเมษาจังได้เงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาระงานวันแรกของเมษาจังก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยดูว่าพรุ่งนี้เมษาจังจะต้องทำอะไรอีกนะ มีงานยากกว่านี้ไหมเนี่ยเมษาจังรู้สึกว่างานนี้มันสบายไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ตอนนี้เมษาจังทำงานเสร็จแล้วนะ พี่เอมี่ว่าให้เธอลงไปเดินเล่นคลายเครียดดีมะ โอเค คืออพาร์ตเมนต์ของเมษาจังเนี่ยคืออยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คืออพาร์ตเมนต์ของเมษาจังนะ ฝั่งตรงข้ามนะก็เป็นสนามบาสค่ะ หูดีจังเลยอะ แล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรอะโหนนะที่โหนเล่นน่ะ คือเมษาจังกำลังจะไปเล่นบาสนะคะ อุ้ยเจอคุณหุ่นยนต์ด้วย โอเค เมษาจังเล่นบาสนะคะ เนี่ย โอ้โห เมษาจังนี่ เก่งไม่ใช่เล่นนะคะ อ้าว ยายคุณป้านี่มาบังนะคะ อ่าฮะ เมษาจังนี่โยนลงทุกลูกเลยนะเนี่ย โอ้โห เก่งมากๆ นี่ดูฝีมือเมษาจังสักก่อนเถอะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ2 ทุ่มแล้วอะ คือร้านอาหารปิดแล้วอะ พี่เอมี่ว่าจะให้เมษาจังหาอะไรกินแถวๆนี้ซะหน่อยนะคะ เมื่อกี้เมษาจังนะคะเขามาให้เงินกับคนที่มาเล่นดนตรีนะคะ ถ้าทางเมษาจังจะชอบเสียงเพลงนะ ชอบเต้นด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ให้เมษาจังไปเที่ยวไหนนะ เพราะว่าก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ คาเมลอนโทรมา ชวนไปงานคอนเสิร์ตนะ แต่เมษาจังไม่ไปนะคะ เพราะว่าพี่เอมี่จะให้เมษาจังกลับบ้านแล้วค่ะ โอเค คือพี่เอมี่ก็สงสัยนะคะ ตอนนี้มันเป็นเวลาจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว คือไม่สามารถกดให้เมษาจังนอนได้ค่ะ คือพอมาดูนะ ก็คือแบบเสียงดังมากจนเมษาจังไม่สามารถนอนหลับได้ในตอนนี้ คือพี่เอมี่ก็สงสัยนะว่าเสียงดังจากไหนอะคือเสียงดังจากห้องนี้ <laughs> เขาทำอะไรกันน่ะ เราไปแบบว่าเคาะประตูบอกเขาหน่อยได้ไหมอ๋อไม่ได้นะ นอนได้แล้วนะ โอเค นอนได้แล้ว <laughs> คือเสียงมันเบาไปแล้ว สงสัยรู้ว่าเมษาจังจะไปเคาะประตูนะคะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ก็ใกล้เวลาเข้างานของเมษาจังนะ พี่เอมี่ก็จะให้เมษาจังนะ รับงานมาทำที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ ดูซิว่าต้องทำอะไรบ้างนะ เขียนบล็อกด้านแฟชั่นเป็นเวลา2ชั่วโมง คือเมษาจังจะต้องนั่งเขียนบล็อกแฟชั่นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเวลา2ชั่วโมงจำนวน2ครั้งนะ โอ้โห โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้เมษาจังอาบน้ำนะ แล้วก็มาทำงานละกันค่ะ ทำงานที่บ้านนะคะ ก็แต่งตัวตามสบายนะ <laughs> ไม่ต้องสวยมาก หงุดหงิดอะไรเมษาจัง เขียนบล็อกแฟชั่นมันก็งานถนัดของเธอไม่ใช่หรอ โอเค ให้เขานั่งเขียนไปนะคะ ภาระงานนี้ก็ไม่น่าจะยากนะคะ พี่เอมี่ว่าเมษาจังทำได้สบายอยู่แล้ว โอเค โอเค ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตะกี้เมษาจังได้เงินค่าตอบแทนมาประมาณ 1,500 เหรียญนะคะ โอ้โห ได้เยอะมากเลยค่ะ ก็งานวันนี้ก็เสร็จเร็วมากเลย ก็เพิ่งจะบ่าย 2 โมงครึ่งเองนะคะ เมษาจังก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เอมี่ว่านะคะ ตอนนี้เราให้เมษาจังหาคนคุยด้วยหน่อยมะ เพราะว่าเธอทางด้านสังคมนี่เธอยังแบบ <laughs> เธอต้องการคนคุยด้วยนะคะ โอเค โทรหาไทเลอร์ดีกว่า
Wagala. Josa Quizak.
คุยไปนะ
Yes. Simbozi.
จะได้ไม่เหงานะจ๊ะ
Shinichi
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ ก็เกือบจะ4โมงแล้ว พี่เอมี่ให้เมษาจังลงมาข้างล่างนะ มาหาอะไรกินหน่อยดีกว่านะคะ คืออาหารในไมโครเวฟเมษาจังก็คงเบื่อแล้วอะ เอาอะไรดีล่ะ อะไรนี่คืออะไร บล็อกเซตนี่คืออะไร <laughs> เอา อุ้ย ไส้กรอกแกะ เอาไส้กรอกแกะละกันนะคะ 16 เหรียญเองนะ โอเค เมษาจัง หาอะไรที่แปลกใหม่กินบ้างนะคะ
Susul. <laughs>
ขอไส้กรอกแกะที่หนึ่งจ้า
Crumbo. Dumba Brugi.
โอเค ได้แล้วเรียบร้อยค่ะ 16 เหรียญ เมษาจังยืนกินอีกแล้วนะมานั่งกินตรงนี้ดีไหมเมษาจัง โอ้ย เมษาจังเผ็ดมากเลยเหรอไส้กรอกกับไฟพ่นเลยนะคะ โอ้ยตายแล้วน่าสงสารเมษาจังนะ อดทนกินไปนะเมษาจังเสียเงินซื้อแล้วว่า โอ้ย โอ้โห พ่นเป็นควันขึ้นมาเลยนะคะ เมษาจังขำตัวเองนะคะ โอ้ โอเค กินเรียบร้อยแล้วนะเมษาจังกลับห้องดีกว่านะคะป่ะ ตอนนี้นะคะเมษาจังก็กลับขึ้นมาบนห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมษาจังก็ มาอัปเดตสถานะโซเชียลอีกแล้วนะถ้าทางเมษาจังอยากจะดังนะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าลองมาดูกันนะคะ ว่าเมษาจังจะ เก็บเงินได้ครบ 10,000 เหรียญไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดครบเนี่ยพี่เอมี่ก็จะทำครัวให้เขานะคะ แล้วก็อาจจะหางานเพิ่มให้เมษาจังนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เมษาจังมีเวลาว่างเยอะ <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my glass. Boy, what's your style? What you drinking? What's your vibe?